สวัสดีครับมีทีมงานไทยเอเวอเรสต์สาขาเชฟอนบุงคานะครับพ่อเนาะมาลักติดตามยางหน้าตาย บ้านน้องเดินตำบลน้องพ่อน้องเดินกันบ่พ่อ
เดิน
อำเภอ บุงคาเฮาเนาะครับผม
ค่า
นี่รอบที่สอง รอบอันนี้ออกหัวท้ายเป็นบ่พ่ออันบ่ บ้านนี้เขา
มันออกช่วงนั้นแหละ
เขาเฮ็ดรอบที่สองไปได้พ่อ ออกเริ่มหมดไปพ่อ
ก็พอมีอ่ะ
พ่อมีเหรอครับเป็นบ่
ก็พอมี
ผมรู้สึกพ่อเอาเป็นยังไงครับผมว่าใส่ปุ๋ยตัวไทยเอเวอเรสต์เฮาแล้วเป็นยังไงพ่อมาฉีดยางหน้าตายเอา ครับผม
ก็ถือว่าดีอยู่
ครับ
ดีขึ้นอยู่
ดีขึ้นนิ่มบ่พ่อนี่นิ่มบ่
นิ่มอยู่
นิ่มอยู่เนาะครับผมนี่หัวท้ายพ่อมักไว้นี่พ่ออาทิตย์หนึงพ่อกินเลยบาทครับผมมันสิเริ่มออกมาเรื่อยๆแล้วพ่อเนาะไม่ฉีดปุ๋ยไว้ให้พ่ออีกตัวหนึงครับเช่นหนึงเดือดตัว เอเวอเรสต์ของเขาพ่อ พ่อไม่ต้องสอยเด้อบันเทิงพ่อ พ่อสิสอยบ่ <laughs> ผมไม่ให้พ่อสอยเด้อมันได้ผลนะพ่อไหมแม่สวัสดีครับผม เห็นบ่มันได้ผลแหละแม่พ่อมันหัวท้ายผมไม่ให้พ่อสอยเด้มันหัวท้ายมันออกมามันจากเต็มนาแล้วพ่อจะไปสอยหยังให้ยางพ่อส้มให้หยังครับแม่นบ่พ่อ ความหมายมันเนี่ยหันยางออกเต็มนาพ่อไม่ต้องไปสอยทางเทิงลงมาพ่อยางสีส้มมาซื้อพ่อเก็บไว้จะกรีด ต่อรอบต่อไปที่เขาจะสีโลกพร้อมที่โลกบนตอนนี้ไม่ได้ผลแล้วพ่อไม่ต้องไปสอยผมเห็นเจ้าน้อยออกมาเต็มนาครับผมสีดไปเรื่อยๆผมจะว่าสีดให้อาทิตย์ละเที่ยอีกตัวนี้ครับ นี่ลองเบิ่งพ่อเนาะ
เอาเบิ่ง
ครับผม ครับพ่อบ่ได้สีดไอ้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เท่าพ่อมันเองหนาแข็งบ่ ความแตกต่างหลายกันหลายบ่พ่อ
นิ่มอยู่
ตอนเท่าบ่สีดเป็นไงพ่อ
มันจะแข็ง
จะแข็งมันบ่ครับ นะครับ เดี๋ยวเขาไปพ่อเห็นบ่เริ่มออกมาแล้วพ่อเห็นบ่เป็นจุดจุดแล้วพ่อเห็นบ่ครับผม
มีแบบนี้แหละ
เดี๋ยวพ่อสีไปเรื่อยแล้วก็มีมาเรื่อยพ่อเนาะ โอเคครับ